การนั่งสมาธิให้เข้า ให้มาเข้ากรรมฐานครั้งนี้ข้าพเจ้ากลับพบว่า อินทรีย์แก่กล้าขึ้นไม่มีเวทนาให้ใน เวทนานะ ให้ปรากฏ ขณะที่นั่งภาวนามันเฉยมันสงบ ได้ คงทนต่อความชาไม่ปรากฏตะคริว จับ ในการนั่งหนึ่งบัลลังก์ยาวร่วมชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนาดีขึ้นในทางปฏิบัติ หรือไม่เจ้าคะก็ดีขึ้นความ ความขันติก็สูงขึ้น วิริยะอดทนคือคือไม่เลิกง่ายวิริยะความเพียรก็ดีขึ้น ขันติก็ดีขึ้น มันดีอยู่แล้วนะครับ มันพัฒนาอยู่แล้ว ใครบอกกรรมฐานไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าเลยคุณไม่ได้ดูขันติคุณไม่ได้ดูความเพียร คุณไม่ได้ดูขันธ์ห้า นะครับ ขันธ์ห้านี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับก่อกวนคุณเบามากผัสสะก่อกวนคุณเบามากคุณก็ก้าวหน้า นะครับ จิตไม่สงบแต่ก็ไม่ได้รำคาญก็ก้าวหน้าใช่ไหม ปรากฏขึ้นคือก้าวหน้าในที่นี้ก็คือพอประคองตัวได้ ในระดับหนึ่ง แต่ทวารหกยังทำงานอยู่ตอนนี้ช่วงนี้มัน มันเหมือนกับสติกับสมาธิมันสมดุลมัน balance กันมันไปทางเดียวกันไม่ขัดกัน คุณเดินจงกรมให้มากๆเพราะเดินจงกรมนี่กาย กายไม่นิ่งแต่มันสงบ นะครับกายมันเคลื่อนไหวแต่ แต่มันใจมันก็ไม่ได้ไปดูที่ความคิดน่ะ เดินจงกรมที่ทำไมอาตมาแนะนำ โดยเฉพาะโยมผู้หญิงเพราะโยมผู้หญิง จะได้ไม่ต้องดูความคิดเยอะ เดินให้หกระยะเลย แล้วก็อย่าติดสุขผมจะเดินมาระยะเดียวระยะนี้ดีที่สุดไม่เดินระยะอื่นแล้วนี่เขาเรียกว่าติดสุขแล้ว มันสมาธิมันจะมากกว่าสติ นะครับเดินอยู่ระยะเดียวเนี่ยมันสบายใจดี คุณจะไม่ได้ฝึกแก้อารมณ์ ไม่ได้ฝึกรับมือคุณจะไม่เก่งเรื่องการแก้ปัญหา ทางทางใจของคุณนะครับ แนะนำเท่านี้แหละคุณดีอยู่แล้ว นะครับเดินจงกรม แต่ละ หนึ่งถึงหกเลยแล้วก็ปรับมาหยาบไปละเอียดละเอียดมาหยาบแล้วคุณจะเห็นการ คุณจะเห็น stable ความเสถียรของจิตคุณ หยาบก็รับมือได้ละเอียดก็รับมือได้ ดังนั้นคนเดินระยะเดียวที่ชอบเนี่ยจะไม่ได้ stable ตัวนี้ คือความเสถียรเนี่ย นะครับ